ดาราชายคนนี้เจอถล่ม IG คนด่าสารพัดหลังคำใบ้หลุด ปมชนแล้วหนี สืบเนื่องจากประเด็นที่หมอแลบแพนด้าโพสต์เรื่องราวดาราชายขับรถชนวัยรุ่น จนแขนผิดรูปซึ่งตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่าง แต่สุดท้ายขอจ่ายแค่ค่าทำขวัญ หนึ่งหมื่น บาทจบเรื่อง ซึ่งผู้เสียหายไปแจ้งความและต่อมาก็มีข้อมูลอ้างว่าดาราชายคนนี้ ก็คือหนุ่มขุน ชานนท์ เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของขุน ชานนท์ก็พบว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแห่คอมเมนต์ถล่มที่ใต้โพสต์ของเขาจำนวนมากอาทิ มาเร็วค่ะ ลูกทัวร์ทุกท่าน ไม่รับผิดชอบเขาเลย ถ้าเป็นพี่ผิดหวังมากครับ ชนเขาแล้วไม่รับผิดชอบไม่แม่นเลย ที่ว่าขับรถชนคนบาดเจ็บนี้จริงไหมคะ เคยชมว่าดูดีแต่จิตใจคือ และคนคนนี้ใช่ไหม ที่ขับรถชนน้องจนแขนหักผิดรูป เราตามมาจากหมอแลบแพนด้า ถ้าใช่ถือว่าสันดานโคตรขยะมากๆ ไร้ความรับผิดชอบ ในขณะที่บางคนบอกต้องรอฟังทั้งสองฝ่ายดีกว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร ผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย ซึ่งงานนี้ก็คงต้องรอฝั่งขุน ชานนท์ออกมาชี้แจงเรื่องข้างต้นอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ